นี่ฮะจัดเต็มครับ Isuzuracespirit ครับ
อ่ะติดเครื่องได้แล้วครับ ขึ้นรถติดเครื่องได้ แต่ละคนแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมนั่งตรงนั้นน่ะนึกว่าผมเครียดอะไรเห็นหน้าเราเป็นไงวิ่งกันนะเต็มที่ครับอยากให้
ร้อน ตบมือเป็นแรงใจให้กับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยกับ
รถเกียร์ซิ่งทุกคันด้วยครับ
อนุวัฒน์มณี หนุ่ยเป๋อสุพรรณ
คันนี้จากโชคกุ้งทองคำครับขับโดยอนุวัฒน์มณีอินครับ เลือกแท็กได้เลยครับ
มา
เอาเลยครับเลือกแท็ก A
เจ็ดจุดเจ็ด
ถูกต้องครับ
และคิดว่าจะยังเร็วได้อีก
สถิติตัวเองได้ไหม
ท่านผู้ชมครับนี่คือรันแรกของอนุวัฒน์มณีอินครับหลุยลุยเป๋อสุพรรณ ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับ อย่างที่บอกครับ รุ่นนี้ จะหาดูกันได้ยังไง
คนนี้วิ่งเจ็ดวินะฮะ ข้างในนะครับถ้าไม่มี
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ครับ
รถเฟรมนะ
ใช่
ตอนนี้เกียร์ซิ่งมันเป็นรถเฟรมแทน
ตอนนี้โอ้ใช่แล้วขยับรถไปถึงขนาดนี้แล้วนะเกียร์ซิ่งเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วนี่คือรันแรก ของรุ่นนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาวิ่ง
หนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งสามห้าหนึ่ง แปดหนึ่งหกสาม แปดหนึ่งหกสาม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งจุดสามห้าหนึ่ง